พร้อมหรือว่าได้ไหม พร้อมแล้วครับ ฉันคู่ยกคู่เลยนะ สาธุสาธุจตุเทวานัมมัสสิตวาสัพเพเทวตากุมพันธาพุทธังสีสจวรวรามอาคัตถยะอาคัตถหิพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาเทวบูชานาคาบูชาโคจาริยบูชายมหังปูเชมิข้าพเจ้าชื่อนามสกุล ขอน้อมอัญเชิญเทพเทวาเทวดาประจำตัวข้าพเจ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ณสถานที่แห่งนี้ได้โปรดมาร่วมฟังการสวดการอ่านองค์การและประทานพรชัยอันศักดิ์สิทธิ์ในพิธีบวงสรวง แก่บน พอพอเนาะ ในพิธีบวงสรวงบูชาคุณขอพร ขอบารมีณบัดนี้ด้วยเถิด เกิดขึ้นปันนี้ลูกกลับไปตอนนี้
เอ้า เธอทำไมพี่มือสั่นอะ มาดูนะคะ เรา
สาธุพุทโธสัพพัญ เจตายาโนธัมโมโลกุตโรวโรสังโฆมาคาปลัตโตจะอิเจตัง รัตนัตยังเอตัสสะอนุภาเวนะ สัพพทุกขาอุปัฏฐวาอันตรายาจนสันติสัพพโสติภาวันตุเตภาวันตุเม สาธุพุทธคารวตาธัมมคารวตาสังฆคารวตาเทวคารวตานาคาคารวตาพุทธังอารัธนานังธัมมังอารัธนานังสังฆังอารัธนานังเทวาอารัธนานังนา อารัธนานังนะมามิวิลาสเขปัฏฐานปัทเมสกาลปีสเยตานาคาราเจนะยปิสโตยมหานาโคมสีสุโธนาคราชสาธุองค์ญาณบารมีพ่อปู่ศรีสุโธมยาสีปทุมาผู้ศักดิ์สิทธิ์แห่งวังนาคินคำชะโนดรมประกายโลกลูกหลานขออาราธนาญาณบารมีองค์พ่อปู่ศรีโตญาณบารมีองค์จยาสีปทุมาญาณบารมีพญานาคราชทุกหมู่เหล่าทุกตระกูลผู้มีความศักดิ์สิทธิ์ได้โปรดเสด็จมาประทับองค์วายสีเครื่องสักการะเครื่องราชบรรณาการและได้โปรดเมตตาประทานพรชัยอันศักดิ์สิทธิ์ให้กับลูกหลานวันนี้เราลูกหลานชื่อนางสาว นัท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 รดาพุทธ พุทธไทยผู้มีจิตศรัทธาเลื่อมใสต่อพระรัตนตรัยต่อบารมีเจ้าปู่ย่าได้น้อมนำมาซึ่งเครื่องสักการะมาถวายพร้อมด้วยถวายท่าฟ้อนท่ารำขอบารมีเจ้าปู่ย่าได้โปรดเสด็จออกมารับการสักการะและประทานพรชัยอันศักดิ์สิทธิ์ให้แก่เหล่าลูกหลานผู้ทำการสักการะณบัดนี้ด้วยเทิน สาธุพุทธบูชามหาเตชะวันโตธรรมบูชามหาปัญญวันโตสังฆบูชามหาโภคบโหติโลกนาถังอภิปูชยามอิติปิโสโลกนาถังพุทธังเปิดธรรมังเปิดสังฆังเปิดพระปู่ศรีสุโธมยาสีปทุมาเปิดโชคเปิดลาภเปิดวาสนาบารมีเปิดหน้าที่การงานเปิดธุรกิจการค้าการขายให้ซื้อง่ายไปคล่องเปิดญาณบารมีเปิดทรัพย์นาคราชทรัพย์ในหินทรัพย์ในดินทรัพย์ในทรายทรัพย์ในน้ำนาคราชแม้แต่ในคนเปิดด้วยพลังมงคลจักรวาลทั่วทั้งสี่ทิศแปดทิศสิบทิศขอความประสงค์จงไหลหาถึงแก่ลูกหลานผู้ทำการสักการะขอความมั่งคั่งความร่ำรวยความโชคดีมีชัยจงบังเกิดเป็นปาฏิหาริย์ให้กับลูกหลานผู้ทำการสักการะณบัดนี้ด้วยเถิด สวาราจังสาเสนังสาพันธุงนารินทางปริตานุภาโวสทารักตุสี ปริตวานเมตังสเมตาปาทันตาอวิกิตาจิตาปริตังพนันตุสักเคกาเม จรุเปจิริสีคลตเตจันตลิเขวิมาเนทิเปรัติ จะข้าเมตรุวนาคาหานีเกหาวัตุมิเกเตมภุมมาจายันตุเทวาจลาทลวิสเมยกาคันทัพพนาหาติติทันตาสันติเกยังมุนิวลวจานังสาธวเมสุนันตุธรรมัสสวนการโรอายัมภะทันธรรมสวนการโรอายัมภะทันตา ธรรมัสสวนการโร อายัมภะทัน ตา โอ้ตามจบความกันนะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะขอขมากรรมนะอิติสุขโต อะระหังพุทโธ นะโมพุทธายะปะทวีคงคาพรหมเทวา อินทเทวา อังคะเทวา อาคันตุกาเทวตา รุกขเทวา นาคเทวา ขมามิหังด้วยกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมที่ลูกหลานได้ประมาทพลาดพลั้ง ได้ล่วงเกินต่อพระรัตนตรัยต่อสถานที่อันศักดิ์สิทธิ์ต่อองค์เจ้าปู่เจ้าย่า อันมีทั้งเจตนา ที่ได้เจตนา ต่อหน้าและรับหลังทั้งที่รู้และไม่รู้ลูกหลานขอน้อมขมา ด้วยความเคารพด้วยเถิดกายวาจาจิตัง อหังวันทา นาคาธิบดีสีสุโธ วิสุทธิเทวา ปทุมมานาคี วิสุทธิเทวี ปูเจมิอายังมหานาโค อายังมหานาโค อิทธิมันติชุติมันโต อิมินาสกาเลนะมหานาคาปูเชมะเมตตัญจามหาลาโภ ปิโยนาคาขันธปริตังสาธุพระพุ่มเจ้าที่พ่อปู่ศรีสุโธ แม่ยาศรีปทุมมาลูกหลานขอน้อมถวายซึ่งการสักการะพร้อมด้วยเครื่องสักการะมีดอกไม้ธูปเทียนพร้อมองค์ใบสีพญานาค วงแปดนาคบาทมหาเศรษฐีบายสีพญานาคเป็นคู่บารมี มาครูบุรีพร้อมเทียนชัยน้ำดื่มน้ำหวานสีและการถวายข้าวฟ้อนท่ารำขอเจ้าปู่เจ้าย่าได้โปรดจงรับรับแล้วโปรดเมตตาประทานพร เปิดโชคเปิดลาภเปิดวาสนาบารมีเปิดหน้าที่การงานเปิดการค้าการขายให้ซื้อง่ายขายคล่องการเดินทางให้แคล้วคลาดปลอดภัยให้ปราศจากทุกโศกปราศจากโรคภัยประสบแต่ความเจริญรุ่งเรืองมั่งมีสีสุขมีโชคมีลาภตลอดไปด้วยเถิดน้องอธิษฐานมีกรรมเป็นตัวนะบอกนะ ว่าข้าพเจ้าชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดอยู่บ้านเลขที่หมู่ที่ตำบลอำเภอจังหวัดหน้าที่การงานของเราองค์คณะหมอลำของเราลูกหลานลูกหลานมาถวายสักการะมาขอพรมาขอบารมีขอการงาน อธิษฐานเอาในสิ่งตัวเองไปหาสาธุสาธุ สาธุธรรมโอนะโมยะธรรมโมสังโฆยะถาโพธินัตติสังปฏินวามันโยเอวิสกัมปิยมันสมาลโปปิโยนะคะสุปนนะหังวันทามิสีโพมาตาเทวลีนาคีสีปตุมานามามิหังสิทธิละโปนิสังปตุธรรมสุภุธรรมธรรมสัพพสิโสปนโมพุทธายานามาปะตะสัพพมานังสัพพะกตะสัพพะจานะมะอุอามานะท่านนามมาอิรัญญมาสุวรรณมามาท่านนามกตาจมาที่มาและจงเจริญรุ่งเรืองวัฒนมหาโภคาพิตปามท่านนามกันตลายเที่ยงไม่มาเอหิจมาพระเจนมาเอหิมาในการทุกวันทุกระยะกายามเป็นธรรมเทวาแปลงที่สวัสดีลาโภนะโมพุทธายะ ที่พระปนา
มันมันครบแล้ว มือสั่นเลยเด้อ